ครับ ตอนนี้นำหินมาลงเพื่อปรับพื้นตรงนี้ จะวางซุ้มไม้ไผ่ เดี๋ยวปรับเสร็จแล้วซุ้มก็จะมาเนาะ จะวางตรงนี้ เพื่อไว้เป็นสถานที่นั่งพักผ่อนในโอกาสที่มีเวลาว่าง พักผ่อนนั่งสนทนา นั่งเล่นกับเหมียว นั่งเล่นกับ <laughs> จิตตัวเอง ในจุดตรงนี้ทำแล้วก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะ แล้วก็สามารถช่วงเย็นๆ ก็สามารถเดินจงกรมเส้นทางนี้ จากต้นไม้คู่นี้ เดินไปตรงนู้น ตรงที่แมวดำๆ อยู่นั้น เดินภาวนาไปเรื่อยๆ ได้ เดินภาวนาจิต ดูจิตตัวเอง และยามเย็นก็สามารถนั่งคุยเล่นกับน้องเหมียวได้ตรงนี้ ตรงนู้นจะ ตรงที่เหมียวดำอยู่นั้นก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่ ซุ้มไม้ไผ่ที่ทำให้ดูเมื่อคลิปที่ผ่านมานู้น คลิปก่อนหน้านี้ ครับ ตรงนั้นเป็นซุ้มไม้ไผ่ นี่ก็เป็นสวนหิน สวนหินเดี๋ยวจะปรับให้เรียบร้อยก็จะดูดีนะ ก็ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ประมาณนี้ก่อนนะ น้องเหมียวมาเล่นด้วยแล้ว <laughs> น้องเหมียวมีสนามเด็กเล่นแล้ว สนามเด็กเล่นใหม่ น้องเหมียวมีสนามเล่นใหม่แล้ว จะได้เล่นหินกระทรายตรงนี้ ครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ต้องทำนะ ทำเพื่อให้เป็นสถานที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์ เป็นที่เล่นของน้องเหมียวน้องไก่ โดยเฉพาะน้องเหมียวเหมียวนี่ ก็มีที่เล่น เอามาเล่นพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติ หลวงปู่ก็นั่งเล่นกับน้องเหมียวตรงนี้ได้ เพราะหลวงปู่เผื่อไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งหลวงปู่ก็ต้องสังขารโรยราลงไปนะ จะไปเดินเหินไปที่ไหนก็ลำบาก ก็จะอาศัยพื้นที่บริเวณในวัดเนี่ยได้เดินจงกรม เดินภาวนา ดูแลน้องเหมียวในวัดนี้ไปนะครับ ทุกๆ คน ถ้าเราเตรียมการไว้ล่วงหน้า มันก็จะมีความสุขสบาย สบายใจ ไม่ต้องไป แก้ปัญหาทีหลังนะ เราเตรียมป้องกันเตรียมพร้อมไว้ก่อน ที่ผ่านมาก็มีปัญหาเกิดขึ้น เราคิดไว้แล้วรู้แล้ว แต่เราไม่มีทุนทรัพย์ในการดำเนินการในการทำนะ ที่ว่าป้องกันน้องงูเหลือมเข้ามาหาน้องเหมียวอะไรนะ งูก็เยอะนะ น้องเหมียวก็ไปจากไปด้วยเพราะความไม่ปลอดภัยของน้อง สถานที่ไม่ได้เตรียมป้องกันไว้ก่อนนะ หญ้าป่ามันรก งูก็เลยมา ถ้าเราทำสะอาดโล่งๆ แล้วนะ งูก็เขาไม่ชอบที่โล่งๆ นะ เขาชอบที่รกๆ ถ้าเราทำสะอาดแล้วทุกอย่างก็ปลอดภัยนะ เหมือนกันทุกๆ ที่แหละ ทุกสถานที่นะ บ้านไหน บ้านไหน เรือนไหนสะอาดสะอ้าน งูเงี้ยวเขี้ยวขอ แมลงพิษต่างๆ แมงป่องตะขาบ มันก็ไม่มี ไม่เข้ามาอยู่นะ เราก็อยู่ได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นพุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ก็หลวงปู่ก็จะเตรียมทำไว้เพื่อ เป็นสถานที่อยู่ของน้องเหมียว <laughs> ที่อยู่ของหลวงปู่ สถานที่อยู่ของพระที่มาอยู่จำพรรษากับหลวงปู่ที่นี่ ในช่วงชีวิตเราเท่านั้นเนาะ ถ้าเราไม่อยู่แล้ว ต่อไปอนาคตข้างหน้านั้นก็แล้วแต่ว่าใครมีบุญที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะ หน้าที่แห่งนี้ก็อยู่กันมาหลายรุ่นหลายคราวแล้วนะ จนมาทั้งถึงไปถึงเราในปัจจุบันนะครับ บรรพบุรุษก็อยู่กันมาจากกันไป มันเป็นเรื่องของธรรมดา เป็นสัจธรรมของโลกครับ รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆ ครับ ครับ ก็คลิปนี้หลวงปู่ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมสมทบปัจจัยมาในการดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัยนะ การทำบุญนั้นไม่จำเป็นต้องทำตรงนั้นตรงนี้ จุดนั้นจุดนี้นะ อยู่ที่เราว่าเรามีจิตศรัทธา เราจะทำ พร้อมใจที่จะทำ เตรียมพร้อมที่จะทำ มีจิตศรัทธาที่จะทำ ตรงไหนก็ทำได้ ทำไหนก็ทำได้นะ ที่วัดโป่งชัยนี้ ก็ยังมีอะไรๆ ที่ต้องทำอีกหลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้มีศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาอุปถัมภ์อุปถากเหมือนกับวัดอื่นๆ ที่มีพร้อมทุกอย่างเนาะ อันนั้นก็ทำได้อย่างเรียบร้อยปลอดภัย ของโป่งชัยยังไม่เท่าไหร่นะ มีเล็กๆ น้อยๆ อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบป่า อยู่ได้ประมาณนี้ก็ ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะ ขอให้ปลอดภัยครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่สมทบปัจจัยมาร่วมบุญทุกๆ บุญ จะเป็นการให้อาหารน้องเหมียว ให้น้องไก่ ให้หยูกยาเวชภัณฑ์ พาน้องเหมียวไปดูแล ทำวัคซีนทำหมัน บำรุงเสนาสนะ ซ่อมสร้างกุฏิ ดูแลเรื่องน้ำ เรื่องไฟ เรื่องระบบประปา และดูแลเรื่อง ปรับภูมิทัศน์การเป็นอยู่ของหลวงปู่ของน้องเหมียวน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันในวัดแห่งนี้ได้อยู่กันอย่างมีความปลอดภัย อยู่ได้ยังมีสุขภาพพลานามัยที่ดีก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญหากว่าท่านต้องการจะสมทบปัจจัยมาก็แจ้งหลวงปู่ได้เนาะเบอร์โทรศัพท์ 0654898652 ทำได้ตามกำลังศรัทธานะอะไรก็ได้เนาะรวมๆกันหลายๆคนหลายๆคณะก็เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนได้สามารถสร้างอะไรได้ ตามงบประมาณที่เรารวบรวมได้เนาะครับนะตอนนี้ก็มีมาบ้างอยู่เรื่อยๆนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับบุญใดที่ทุกคนทุกท่านปรารถนาขอจงสำเร็จสมปรารถนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลังติดต่อแจ้งความจำนงได้เลยเนาะ0654898652ครับสาธุสาธุน้องเหมียวเล่นกันตรงนี้